โบมานี่เลยมาอาบน้ำเลยตัวเหนียวมากไปเล่นอะไรมาเนี่ยบูโอ้โห เหม็นมากเลยเนี่ยก้นเนี่ย อ้าวล้างให้แล้ว เสร็จแล้วมาผึ่งแดดเลยนะ ทำไมชอบไปเล่นอะไรที่มันเปื้อนๆเนี่ย รออยู่ตรงนี้นะเข้าใจไหมโบบู เข้าใจจริงวะเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปตามพี่ฝนมาก่อนนะ อยู่นี่ห้ามไปไหนล่ะ อืมเจ้าหมาตัวนี้นี่ ซนทุกวันเลย พี่ฝน
ว่าไง
เดี๋ยวเราไปช่วยงานที่โรงพยาบาลใช่เปล่า
ใช่วันนี้ดูท่าทางที่โรงพยาบาลน่ะงานจะยุ่งมากเลยล่ะ
หรอแต่ว่าพี่เอกอาบน้ำโบ้ไว้อะเดี๋ยวพี่เอกเอาปุ๊กปิ๊กไปเฝ้าไว้ได้ไหมอะ
เฝ้าใคร
เฝ้าโบ้ไง
เอ้าแล้วจะเฝ้ากันได้เหรอ
เอ้ยได้นะยังไงปุ๊กปิ๊กก็นะ ปุ๊กปิ๊ก พี่เอกมีเรื่อง อะไรอะ พี่เอกอยากให้ปุ๊กปิ๊กอะไปเฝ้าโบ้ให้หน่อยฮะ ให้เราไปเฝ้าโบ้
จะได้เรื่องไหมนะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรให้กันบ้างแล้วเนี่ย
อือหือต้องหาของแลกเปลี่ยนตลอดเลย
<laughs> เอาเป็นปลาทูสองเข่งแล้วกันนะ
เฮ้ยเข่งที่อยู่ในตู้เย็นยังไม่ได้กินเลยนะเอาใหม่อีกแล้วเหรอ
เอาเอาหน่ามันต้องมีสแปร์ไว้ดิ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวพี่เอกซื้อให้ก็ได้
อืม เอออย่างนี้ทุกทีอะแต่ว่าดูแลกันให้ดีก็แล้วกันนะเดี๋ยวเรากลับมาค่อยว่ากันใหม่เอ้าโบจะไปไหน
อืม โบไม่ตามไปซิอยู่กับปุ๊กปิ๊ก โบบอกว่าอยากไปด้วย
ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าวันนี้งานยุ่งมาก
เออเอาเป็นตัวแห้งแล้วก็ไปเล่นได้นะแต่อย่าเล่นเปื้อนมาอีกนะเข้าใจไหมบู
มีหวังไม่รอดแน่
อ่าพี่เอกก็ว่าอย่างนั้นน่ะปุ๊กปิ๊กพี่เอกฝากโบด้วยนะอ๋อ
อืมว่าแต่วันนี้ทำไมคนที่โรงพยาบาลเยอะจังเลยอ่ะ
อืมก็ไม่รู้ช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพี่ฝนทำไมคนเข้าโรงพยาบาลกันบ่อยจังเลยอ่ะ
อืมอากาศน่าจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อืมก็มีส่วนนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงพยาบาลนะเฮ้ยแปลกจัง ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
อืมเออไหนบอกคนเยอะไง
อืมไม่รู้ดิเดี๋ยวลองถามคุณหมอดูคุณหมอครับเออว่ายังไงอ่ะ คือ ที่โรงพยาบาลทำไมไม่มีคนเลยอะครับเออเพิ่งไปเมื่อเช้าเนี่ยฉันว่าฉันจะออกเวรอยู่พอดี เฮ้ย งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยงานด้านในนะครับเออฝากด้วยนะ
คุณพยาบาลคะ คุณพยาบาลว่าไงเหรอ มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าคะ แหมมาได้ตรงเวลาพอดีงั้นเธอช่วยทำเอกสารตรงนี้ก็แล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะออกไปดูที่รถพยาบาลก่อนนะ
จ้า
เอ่อคุณหมอครับเดี๋ยวผมขอไปตรวจเช็ครถพยาบาลก่อนเผื่อมีเหตุฉุกเฉินต้องรีบไปรับนะครับ อ้ออดูให้ด้วยนี่กุญแจ โหไม่ได้ขับมาต้องนาน อืม เฮ้ย เอาไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมดูใหม่ๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปจอดข้างหน้าโรงพยาบาลดีกว่าจะได้ไวๆ เอาละกลับรถแป๊บหนึ่งอุ้ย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 โหไม่ได้ขับต้องนานขับยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาละตรงนี้ละกัน เรียบร้อยแล้ว คุณหมอครับ เออว่าไงอ่ะ คือผมต้องทำอะไรอ่ะ นายก็ไปรออยู่ด้านในก็ได้นะตรงนี้เดี๋ยวฉันขอสูดอากาศหน่อยได้ครับ พี่ฝน
ฮะ
เดี๋ยวพี่เอกรอเป็นเพื่อนข้างในแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเรียกใช้รถพยาบาลด่วนๆน่ะ
แต่ว่าข้างในโรงพยาบาลอ่ะชั้นบนห้องพิเศษอ่ะคนไข้เยอะมากเลยนะ
อืมเขามีนางพยาบาลประจำห้องอยู่แล้วนี่นาเดี๋ยวรอตรงนี้แหละ
ก็มีนั่นแหละ เออเออเออ เออโอ๊ย ทำไมเวียนหัวจังเลย ปกติมาเดินตอนเช้าๆ จะรู้สึกคลึกครื้น วิ่งชนรถเล่นดีนะทำไมวันนี้ฉัน ฉันปวดหัว เออเออคือว่ามีอะไรให้ช่วยเหรอคะ มี มียาไหมคะฉันฉันจะซื้อยาแก้ปวดหัวหน่อยนะคะ อ๋อยาเหรอคะเคาน์เตอร์ข้างหลังเลยค่ะเคาน์เตอร์ข้างหลัง <coughs> เออคือว่าคุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ คุณ แย่แล้วเออเอออย่างนี้อย่างนี้ฉันต้องเรียกรถพยาบาลเออรถพยาบาลเบอร์อยู่ไหนแล้วเนี่ยรถพยาบาลเออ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 เรียกเก้าหนึ่งหนึ่งก็แล้วกัน
ฮะมีคนเรียกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย ที่ไหนนะครับคุณหมอ เอออะไรนะที่เขาขายสะดวกซื้อตรงนั่นตรงสี่แยก เดี๋ยวไปบอกพี่ฝนก่อนดีกว่าพี่ฝน
ฮะ
เอ่อพี่เอกขอแมสหน่อย
แมสเหรอได้สิ
อืมเขาบอกว่าคนที่จะไปรับอ่ะเหมือนจะเป็นไข้หวัดเดี๋ยวพี่เอกจะติดไปด้วย เอาละไปก่อนดีกว่า ต้องป้องกันตัวเองเอาไว้ถ้าเราไม่ใส่แมสแล้วไปรับคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดเราอาจติดได้เพราะว่าอยู่ในรถคันเดียวกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบชนเจ๊คนนี้อีกแล้วทำไมเดินได้ทุกวันเลยนะแถวนี้ มาแล้วมาแล้วว่าแต่ว่าใครกันนะ ที่เป็นลม อืมเดี๋ยวจอดก่อนฟ้าบ มาแล้วครับ
รถพยาบาล
ครับ
เออคือว่าเจ๊คนนี้ค่ะเขาเขาเป็นลมนะจ๊ะ
อ้าวเจ๊ที่เดินข้ามทางม้าลายบ่อยๆ
อ่ะเขาบอกว่าเขาปวดหัวอยู่ดีๆเขาก็เป็นลมไปเลยนะเธอ
งั้นงั้นเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลเองครับ
<coughs> ตอนนี้ฉันก็ปวดหัวเหมือนกันฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อเดี๋ยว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 
เออเออเออไม่เอาฉันขึ้นไปด้วยล่ะคะ
เอาเอาขึ้นมาตรงไหนดีครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ขึ้นกับผมเลยก็ได้มา
เอาขอบใจมากนะ เออเออ ฉันปวดหัวมากเลย
ทำไมวันนี้อยู่ดีๆถึงมาอาการนี้ล่ะครับปกติเป็นอาการโดนรถชนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันฉันก็ไม่รู้ฉันเป็นอะไร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้
ฉันเดินมาตอนเช้า แล้วฉันก็ปวดหัวเฉยเลย
งั้นเดี๋ยวผมจะรีบพาไปหาคุณหมอนะครับแป๊บเดียว
ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ
เอ่อผมไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวผมพาไปหาคุณหมอก่อนนะคุณหมอครับ คุณหมอครับ คือมีคนไข้ครับโอ้โหคุณหมอรีบใส่แมสเลยเออต้องป้องกันไว้ก่อนดิไอมาขนาดนี้สงสัยจะเป็นไข้หวัดแน่ๆเลยนะเนี่ย ช่วงนี้คนเป็นกันเยอะด้วยนายก็ระวังตัวไว้ล่ะ อาการถ้าจะไม่ดีนะครับคุณหมอ เดี๋ยวฝากดูแลด้วยนะครับเออได้เลยบอกข้างนอกให้ใส่แมสกันทุกคนเลยนะ ต้องรีบไปบอกแล้วแหละ พี่ฝน
เป็นไงมั่ง
เออคุณหมอบอกว่าให้เราใส่แมสทุกคนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไข้หวัดระบาดแล้วก็มันจะน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นเหรอเออเออได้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 เดี๋ยวฉันใส่ด้วย
อือหือสีชมพูมาเชียวนะพี่ฝน
อ่าก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละสีชมพูฮะเมื่อกี้พูดกับพี่ฝนเหรอ
<chuckles> ใช่เออ
เฮ้ยหิวข้าวเหลือเกิน วันนี้ ฉันจะต้องรีบไปเรียนด้วย เออ เอา แม่ค้าเป็นอะไรอ่ะ เออฉันไม่สบาย โอ้โห ดูท่าทางไม่ค่อยดีเดี๋ยวเรารีบซื้อแล้วกลับไปที่ห้องเรียนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีหัวหน้าห้องคอยเฝ้าห้องเดี๋ยวเพื่อนจะเล่นเอาเฮ้ย ไออะไรก็ไม่รู้รีบไปดีกว่าแหยงเหลือเกิน เอาเมื่อกี้ลูกค้าว่าอะไรนะคะ เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปดูเอง เอาอะไรดีนะ เออกินอันนี้ดีกว่าปลากระป๋องเออเอาไว้กินกลางวันดีกว่านะเอออร่อยแน่นอนที่โรงเรียนมีแต่อาหารจืดๆเดี๋ยวซื้อปลากระป๋องเอาไป เออเอาอะไรอีกดีล่ะ พอแล้วเหรอมั้ง เออแม่ค้า <coughs> เฮ้ย ทำไมเป็นขนาดนั้นเนี่ยถ้าเป็นขนาดนั้นก็ไม่น่ามาทำงานนะเนี่ยนะน่าจะนอนพักอยู่ที่บ้านโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องรีบเข้าก่อนเฮ้ยเอ้ยทำไมดูมันเหนื่อยๆพี่กลนะเนี่ยฉันนะ
คุณหัวหน้าครับไปเรียกคุณครูมาได้แล้วล่ะ
เรียกคุณครูเหรอเรียกทำไมอ่ะ
ก็มันเลยเวลาแล้วคุณครูไม่มาสอนหรือไงวันเนี้ย
เอาเลยเออเออเดี๋ยวฉันไปเรียกให้ โอ้ยเห็นไหมฉันบอกแล้วเชียวว่าจะไม่มีหัวหน้าห้องแล้วแย่เลยเอาคุณครูขา
อ้าวคุณหัวหน้ามาทำอะไรล่ะเนี่ย
วันนี้ไม่สอนเหรอคะ
เออเอ้ยอ้าวลืมเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปออกไปก่อนแล้วกันนะ อ้าวแล้วมาไออะไรตรงนี้เนี่ย อ้าวล้มไปซะแล้วเอ้ยรีบโทรแจ้งรถพยาบาลเร็วทุกคน
อะไรเป็นอะไร
ฮะอะไรนะ มีคนเป็นลม อีกแล้วพี่ฝน แย่แล้วแหละ เดี๋ยวพี่เอกไปรับก่อน
อ่ะระวังตัวนะ
อะไรกันเนี่ย ทำไมวันนี้อยู่ดีๆ ก็มีคนเป็นไข้แล้วเป็นลมเยอะแยะเลยอะ ไม่ได้การแล้ว ต้องรีบหน่อยอย่างนี้ เอ้ย ลุง โอ้โห อืม
ไม่รู้
อะไรเนี่ย ตกลงใครผิดใครถูกเนี่ย
ไม่รู้
แย่แล้ว ไม่รู้ใครเป็นอะไรเนี่ยที่โรงเรียนเราด้วย รอก่อนนะครับ กำลังมา อยู่ไหนนะ นั่นไง อ้าว คุณหัวหน้าห้อง โอ้โห คุณครูครับ แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้เขาไอแล้วเขาก็ล้มลงไป เอ่อ อาการหนักมานี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมรีบพาไปหาคุณหมอก่อนนะครับ
จะจะตายหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้โห คุณหมอครับ พามาแล้วแต่ว่าเหมือนเขาจะเข้าไปในห้องพักครูนะครับ งั้นนายก็ไปบอกทุกคนเลยนะ ให้ตามเขามาด้วย พี่ฝน
ฮะ
เอ่อ คุณหมอบอกว่าให้ตามพี่ฝนไปด้วยอ่ะ
พี่ฝนเหรอไปทำไมอ่ะ
เออ รีบมาเถอะนะ รู้สึกว่าเราจะต้องไปเคลื่อนย้ายคนครั้งยิ่งใหญ่
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มานี่ มานี่ เฮ้ย รู้สึกว่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อไปซะแล้วนะ
เอ้าถ้าแบบนั้นเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่า
คุณหมอครับ พามาให้แล้วครับ เออ นายสองคนน่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ชุดกันให้เรียบร้อยเลยนะ
นั่นไงว่าแล้วเชียว
อืม ต้องใส่ชุดป้องกันเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า
มา เรียบร้อยแล้วพี่ฝน
อืมชุดนี้น่าจะพอได้นะเนี่ยนะ
อืม น่าจะอย่างนั้นแหละ เรียบร้อยแล้วครับคุณหมอ <coughs> โอ้ย หมอก็ไม่ค่อยดีแล้ว เอาพวกนาย ไปถึงเอาคุณครูในห้องพักครูออกมาให้หมด แล้วสั่งปิดโรงเรียนเลยนะ
อ๋อหมอเป็นไรหรือเปล่าคะ
<coughs> ใส่แมสก็ยังไม่รู้จะกันได้ไหม
โอ้เริ่มร้ายแรงเข้าไปแล้วอ่ะพี่เอก
นั่นน่ะสิ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยพี่ฝน
แล้วถ้าเราไปอ่ะเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไอ้ชุดนี้คงไม่เป็นหรอกมั้งเนี่ย
อืมถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปช่วยพวกเขาแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ต้องรีบไปก่อนที่จะสายเกินไป
เปิดหวอ เปิดหวอยัง
เปิดแล้ว หลบทุกคนหลบ พี่เอกรีบ
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag.